นี่เป็นวงจรนะครับ ต้องใช้หม้อแปลง ยี่สิบสอง โวลต์ center นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต้องลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ คอนเดนเซอร์ก็ ใช้ ห้าสิบ โวลต์นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครนะครับ ก็จะได้ไฟออกมา เป็น สี่สิบ โวลต์ center นะครับ ที่ออกมาเข้าวงจร ถึงจะได้วัตต์ ดี หนึ่ง ศูนย์สี่เจ็ด นะครับ ใช้ อาร์ สามจุดสาม เค ต่อเข้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ ต่อไปใช้ไฟบวกนะครับ ถ้าผ่านคอนเดนเซอร์แล้ว จะได้ไฟถึง สี่สิบ โวลต์เลยนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ต้องใช้ไฟ สี่สิบ โวลต์ center นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายลำโพงนะครับ ผมจะใช้ข้างหนึ่งนะครับ ต่อเข้าตรงนี้ อีกข้างหนึ่งก็ต่อเข้าที่ กาวรวมนะครับ เป็นที่ขั้วกาว ต่อไปใช้ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ ต่อเข้าขาหนึ่ง ตัวนี้คือ บี แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ จะเป็นคู่กันนะครับ กับไอตัวแรก แล้วก็เอานี่ครับ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์ม ตัวเมื่อกี้นะครับ เอามาต่อเข้าที่ขาหนึ่ง ใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อเข้าที่ขาสาม ขาสามนะครับ แล้วก็ เอามาต่อเข้าที่ขาสาม แบบนี้นะครับ ใช้ อาร์ หนึ่งร้อย เค นะครับ เอามาต่อเข้าที่ ตรงนี้ครับ ขาสามของ ตัวแรกนะครับ แล้วก็ใช้ไฟลบนะครับ ถ้าผ่านคอนเดนเซอร์แล้วก็จะเป็น สี่สิบ โวลต์นะครับ ลบ สี่สิบ โวลต์เหมือนกัน ต่อเข้าตรงนี้นะครับ ขากลาง ตัวนี้จะเป็น ดี หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ ซี หนึ่งแปดหนึ่งห้า คว่ำหน้าลงแบบนี้นะครับ ต่อเข้าแบบนี้ครับ ก็เหลือไว้ขาหนึ่ง แล้วก็ใช้ C นะครับเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งนะครับ ต่อใส่ที่ขาที่เหลือนะครับ กับขากลางนะครับใส่กัน ต่อไป อาร์ สิบ เค นะครับ สิบ เค โค้งแบบนี้ครับ ต่อเข้าที่ ตรงนี้นะครับคร่อมแบบนี้นะครับ ขากลางกับขา ของ C นะครับต่อไป อาร์ สิบ เค ต่อเข้าขากลางแบบนี้ครับ ต่อไป เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า นะครับ หันหน้าขึ้นแบบนี้นะครับหันตัวตัวเลขขึ้น แล้วก็โค้ง อาร์ สิบ เค เมื่อกี้ครับเอามาต่อเข้าที่ขาหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตรงนี้ครับขากลางตรงนี้ มาต่อเข้าที่ตรงนี้ครับ ต่อเข้าที่ C ตัวเลขนี้ครับ แล้วก็ใช้ อาร์ สิบ เค ครับ ต่อเข้าขาที่เหลือนะครับ ต่อไปสายกาวนะครับ เอา R ตัวเมื่อกี้ครับ ต่อเข้าที่กาวด้วย แบบนี้นะครับ เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า นะครับอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะครับหงายตัวหนังสือขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ขาริมนะครับ ต่อตรงนี้ครับ ต่อไปก็งอขา หนึ่งร้อย เค นะครับเข้ามา มาต่อเข้าที่ขาหนึ่ง ขาริมนี้ครับ ใช้สายไฟสั้นเส้นหนึ่งครับ ต่อตรงขากลางนี้ครับ ต่อตรงขานี้แล้วก็ มาเข้าขานี้นะครับ คอนเดนเซอร์สิบไมโครครับ หันหันทางฝั่งบวกครับเข้าที่ อาร์ หนึ่งร้อย เค แล้วหา อาร์ สิบ เค มาตัวหนึ่งครับ ต่อเข้าที่คอนเดนเซอร์เมื่อกี้ครับ แล้วก็มาลงกาวครับ สี่สิบไมโครนะครับคอนเดนเซอร์สิบไมโคร นะครับต่อเข้าที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็น input นะครับแล้วก็หาสายสัญญาณมาต่อ ต่อเข้าตรง C ตัวเมื่อกี้ครับ อีกเส้นก็ลงกาวก็เสร็จครับเรียบร้อย